ครับสวัสดีครับพี่น้อง เกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ มื้อนี้มาแบบ บรรยากาศค่ำๆมืดๆนะครับก็สืบเนื่องต่อเนื่องนะครับจาก คลิปก่อนนะครับใดๆก็ไปเรื่องฝางแล้วเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮามา จุดเริ่มต้นนะครับของกระบวนการเรื่องฝางเสนนะครับ ก็สิได้แก่นมานั่นเริ่มต้นมาจังใดกรรมวิธี มื้อนี้สิมาว่าในเรื่องของวิธีการเพาะเห็ด ฝางนะครับ ลางคน อาจจะบ่ทันเคยเห็นเนาะ เม็ดฝางเป็นจั่งใด ต้นฝางมันเป็นจั่งใด นะครับ อ่า คันผู้ใดก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อนะครับ อ่าตอนฝางใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ตอนน้อยๆนี่อันนี้ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละ ก็สิประมาณนี้นะครับ อ่า บัดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งเม็ดฝางนะครับ ลักษณะ อ่าคือผมบอกแล้วมันสิแข็งๆนะครับคล้ายๆเม็ดหางนกยูงนั่นแหละ เป็นฝักเป็นไดเพิ่นนะครับ วิธีเพาะก็ง่ายๆนะครับนี่ อ่าลักษณะของเม็ดเห็นบ่ ครับนี่แหละประมาณนี้นะ สำหรับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ ที่ต้องใช้ที่สำคัญ นี่ คือสิมีกันหมดสุบ้านนี่ดอกกรรไกรตัดเล็บนะครับเอามาหยังติ เอามาตัดเล็บเม็ดเพิ่นนี่แหละ <laughs> โดยการ นี่นะครับ ตัดให้เพิ่นออกมาเป็นจั่งซี้เห็นบ่ นี่อ่าตัดตรงตาเพิ่นเนี่ยแต่ว่าอย่าอย่าให้ไปถืก ตาข้างในเพิ่นเด้นะฮะ ตัดแหนบ แหบเปียกเพิ่นออกนะครับ นี่นี่นะครับ เห็นบ่ เดี๋ยวสิเลาะๆเล็มๆนี่ออกจักหน่อย อ่ะ สิเห็นหงบ่ ก็ค่อยๆหนีไปแล้วครับเนี่ย คือตัดเล็บนั่นล่ะ <laughs> อ่า ได้แล้วนี่ จังซี่ เห็นมั้ย อืม นี่ละ สาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้เป็นหยังเพื่อที่สิให้เพิ่น งอกได้ง่ายนะครับเพิ่นสิแทงรากออกมานี่ อ่าเพราะว่าเม็ด อ่าฝางนี่บอกไว้ก่อนว่าเพิ่น จั่งใดเพิ่นสิเน่าง่ายนะครับถูกน้ำถูกใดนี่แข็งอยู่แต่ว่าเวลาถูกน้ำนี่สิ สิเน่า อ่า บัดนี้ก็เพื่อป้องกัน บ่ ให้เพิ่นได้งอกง่าย เอาบัดนี้เดี๋ยวมาเบิ่ง วัสดุอุปกรณ์ต่อไปนะครับ นั่นก็คือถุงเพาะ นะครับ ตอนนี้ผมใส่ขนาดใด นี่ สองคูณหก นิ้วนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วก็นำไปกรอกดินนะครับ ดินปลูก ที่ได้เตรียมไว้นะครับ ปริ้ง นี่สมมติว่าได้มาแล้วนะครับ ในนี้ก็สิมีดินเพาะดินปลูกนะครับมีแกบมี ปุ๋ยหมักที่ได้หมักไว้แล้วนะนะครับได้มาอย่างสี่แล้วนะครับ นี่ ไอเม็ดที่เฮาเตรียมไว้นี่จังสี่ นะครับ เอาไล่นี่เด้อเอาไล่นี่ ลงไปจังสี่ ปึ๊บ อ่า นี่ อย่ากดลงไปให้จมเด้ออย่าสินอนนะครับเอาจิ้มลงไป ให้เพิ่นโผล่ เหนือดินขึ้นมาจักเคิง อ่าจักเคิงเม็ดนะครับ เสร็จแล้วก็หดน้ำ อ่ามือละครั้งนะครับเพราะอย่าสิไปหดหลายมันสิเน่า นะครับ เสร็จแล้วจากจากนั้นก็ประมาณจักสามสี่มื้อเพิ่นก็สิเริ่ม ลงหากแท่งหากจักอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิค่อยโผล่ขึ้นมา คันเพิ่นโผล่ออกมาแล้ว ไอ้โตกาบตัวนี้อย่าสิไปเด็ดถิ่มเด้อ มันเป็นใบเลี้ยงใบเลี้ยงต้นของเพิ่นนะครับปล่อยไว้เดี๋ยวเพิ่นสิสลัดของเพิ่นไปเองนะครับ นี่แหละ ก็ดูแลรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เอาไว้เสร็จแล้ว เพิ่นก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ สองสาม เดือน ก็สามารถนำไปปลูกได้แล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ใช้เวลาดูแลรดน้ำ ใส่ปุ๋ยไปก็ประมาณจัก อย่างหน่อยก็ห้าปีครับจังสิได้มาใส่งานนะครับ อันนี้ละนี่ออกมาประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วที่พี่น้องสั่งมานะครับ จากทางไกล ก็สิมีอยู่หลายรูปแบบเด้อนะครับที่สิพาไว้ เอาไปแบบนี้ก็ไปต้มน้ำนะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่ง ผมก็สิฝานออกบางๆนี่จังสิ อันนี้ก็ไปต้มก็ได้หรือว่า เสียไป ใส่แก้วหยอดแก้วคือที่ผม เฮ็ดกินนั่นล่ะคือชงชานั่นล่ะ เอาไปฉีกๆใส่แก้วจักสองสามตอนหน่อยๆมันก็แดงแล้วนะครับ สรรพคุณก็คือสิบ่ต้องเว้าอีหยังอีกเนาะก็ เว้าไว้หลายคลิปแล้วล่ะหรือว่าใน YouTube ก็เพิ่นก็มีหลายอยู่นะครับก็ ไปศึกษาค้นคว้าเบิ่งเอานะครับ อ่าก็เกินๆคร่าวๆคือนี่ล่ะ อ่าอันนี้ล็อตสุดท้ายแล้วเด้อ นะครับบ่มีแล้วต้องรอ รอเพิ่นใหญ่ก่อนนะครับของดีมีจำกัดนะครับบ่มีหลายพำเพื่อเด้อ อันที่ปลูกอยู่ก็ค่อยใหญ่ไปเรื่อยแต่มันก็บ่หลายนะครับ เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ก็ มันก็ใกล้สิแก่แล้วล่ะนะครับ กะว่า อีกจักเดือนสองเดือนก็น่าสิแก่แล้วน่าสิเก็บมาเพาะได้ คันผู้ใดต้องการเสียไปปลูกเองก็ รอติดตามที่ช่องนี้ก็แล้วกัน นะครับเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้อง เฮา ก็โดยเรื่องของการเพาะเมล็ดฝางเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับสุผู้สุคนที่ ให้การติดตามรับชมมานะครับ ติดตามมา อาจจะ ผู้ที่เขามาก่อน หน้านั่นนะครับมาที่หลัง ที่เริ่มเข้ามา ติดตามในช่องหรือว่าเขามาเห็นในคลิปนี้นะครับก็ จังใดก็ขอฝากนะครับช่องน้อยๆช่องนี้ไว้นำแน่นะครับ อ่าเป็นทางเลือกของพี่น้องเฮา นะครับ อ่าเกี่ยวกับ ตามสโลแกนนั่นแหละครับที่ผมก็บ่ค่อยได้เว้าปานใดก็อย่างที่ว่าล่ะ ช่องที่นำเสนอถ่ายทอด เรื่องเล่าทางด้านการเกษตรอาชีพวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรม ของคนภาคพื้นถิ่นดินแดนบูรพาจังหวัดสระแก้ว ฝากพี่ฝากน้องเฮาไป ส่ำนี้แหละครับ สำหรับคืนนี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ